สวัสดีครับ เกษตรกรผ่อนรายปีซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์ครับมื้อนี้ลูกค้าครับทางสอยดาวเนาะทางจันทบุรีมารับรถ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เทาแรมโบแล้วแถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคันพี่น้องเอารถเก่ามาเทิร์นน้ำ
อืม
นี่ตอนนี้กำลังเฮ็ดเอกสารอยู่ข้างในทักทายจังหน่อย เอ้ยหาวแล้วเอ้ยหาตื่นแล้วเอ้ยตื่นแล้วนอนแล้วหรือยังนอนแล้วหรือยัง ให้โตก่อนนะค่อยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับตอนนี้ยังบิดไม่ได้นะ ได้ได้ดวนหนึ่งนะลูกสาวเราลูกสาวหรือลูกสาย ลูกสาวอุ้ยตาสั่ง ฮะ ลูกชายอ๋อ นะนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเอาเงินมาหลายแถมือนี่เอาเงินมาอย่างหลายแท้
เอากลับมื้อนี้เลยบ่
เออ
ดาวรถจ้า
มาดาวรถนะครับกับซอดาวนะครับเคสนี้น้องแบมบี้ดูแลนะครับแบมบี้
จ่ายล่วงหน้าปีหนึ่ง
แบมบี้
อ่าจ่ายล่วงหน้าหนึ่งปี
แบมบี้ขยี้ใจด้วย
ดาวสองแสน
แบมบี้ขยี้ใจ นะดาวจักบาทนะ
สองแสน
สองแสนโอ้เอารถมาจอดเลยมั้งนี่ คือตอนตอนแรกคือว่ามาเหมืออื่นมือนี่คือเอ็มมามือนี่
เซลคนโทรหาเองเด้
อ๋อเซลโทรเลยโอ้ใจห้อน
ใจฮ้อนใจฮ้อน
เซลใจฮ้อนก่อนคนซื้อ
เซลใจห้อน งามอยู่เนาะเบิ่งรถแหละเนาะเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อย
ใจฮ้อนตัวบ่ฮู้แล้วแม่เป็นคนนั่งซื่อ
บ่รบกวนเดี๋ยว อ่า เออเออเดี๋ยวให้เซลดูแลครับนี่กลับมารับรถ หนึ่งจุดเก้า เทาแลมโบเกษตรกรแล้วแล้วก็อ่าผ่อนรายปีเนาะพี่น้องเนาะเกษตรกรต้องผ่อนรายปีเพราะว่าเราบ่ได้มีเงินเดือนบ่มีเงินอ่าไล่ไล่ไล่เดือนนะเราเป็นเกษตรกรขายผลไม้รากไม้ได้กะจังสิเดเอาเงินมาโปะมากบนะเราดาวน้ำคันนี้เราดาวน้ำหรือว่าพี่น้องที่เป็นชาวเกษตรกรอยากฟรีดาวกับฟรีได้ครับพี่น้องเฮ็ดสัญญารายเดือนก็ได้เฮ็ดสัญญารายปีก็ได้ครับผมแต่รายปีนี่ต้องบอกว่าจังสันจังสี่เนาะ
อ่า อืม
เวลาเฮารับรถ
อืม
นะครับต้องจ่ายล่วงหน้าหนึ่งปีนะครับเหมือนเช่นเอ้าสมมติว่ารถค่างวด หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับคูณไปเลยสิบสองเดือนก็เท่ากับว่าแสนสองนั่นก็ต้องจ่ายล่วงหน้าหนึ่งปีครับพี่น้องนี่แหละคือการผ่อนรายปีรับรถแล้วจ่ายล่วงหน้าหนึ่งปีก็คือการผ่อนรายปีนะครับนะมาเบิ่งนี่เราเอารถเก่ามาเทิร์นน้ำเป็น Isuzu D-Max Dragon Eye ปี สองพัน อย่างนะเสียเสียม
สองพันซื้อเนี่ย
สองพัน ซื่อๆเนาะนะ
อืม สองศูนย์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 
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์รถยังงามเลย สีนี่บ่บ่ได้มีริ้วมีรอยเลยยังสวยเลยก็เดี๋ยวคันนี้กะเดี๋ยวมารีวิวขายต่อยพี่น้อง เอฟ ซี มีรอยบุบนิดนึงรถล็อกเด้อบ่ได้ของกุญแจมาข้อสแตนเลสนี่อาชีพค้าขายผลไม้ของแท้เบิ่งมีบักงงบักเงาะคือสีเอามาฝากเสี่ยยะเนาะบ่ฝากเดี๋ยวเสี่ยยะกับสีขอไว้คือกันล่ะเดี๋ยวเสี่ยยะสิขอกินเด้อพี่น้องนี่บักมังคุดกับมีบักมังคุดกับมีมานะเอาไปเลยพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องรับรถหนึ่งคันซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์นะครับกับเสี่ยยะบ้านท่ากับทีมงานนะน้องแบมบี้ขยี้ใจนะครับมา ยินดีซื้อยินดีขายบริการส่งฮอดหน้าบ้านนะครับเนี่ยกำลังถ่ายรูปรับรถนะก็เดี๋ยวให้ เซลล์เขาจัดการไปก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ให้ความไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจในรถมือสองโชว์รูมดีที่สุดสระแก้วเสี่ยยะเสี่ยเสมเสี่ยบิ๊กสระแก้วยินดีให้บริการนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้พี่น้องที่ออกรถกับเสี่ยยะบว่าสิมาเบิงรถเองหรือว่า ส่งรถฮอดหน้าบ้านก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาซื้อรถนำกันขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญมั่งมั่งมีมีร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับมื้อนี้เสี่ยยะบรบกวนเดี๋ยวต้องไปดูแลแขกต่อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสวัสดีครับ